สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับนุชอีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะคะ วันนี้มีรถอัปเดตมาใหม่อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นุชมี Toyota Vios คันนี้นะคะที่อยู่ตรงหน้านุชเนี่ยบอกเลยว่าสวยนะคะใครที่กำลังมองหารถมือสองนะคะ รถสวยๆ คัดเกรดทุกคันนะคะบอกเลยว่ากดติดตามช่องนุชไว้เลยนะคะ นุชมีอัปเดตรถมือสองคัดเกรดนะคะ รถสวยๆเข้าทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ก็อีกเช่นเคยค่ะ นุชมีรถเข้ามาใหม่นะคะสำหรับตัวนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบสอง ราคาคันนี้นะคะ ตั้งขายที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์วิ่งใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ และไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ สี่พัน บาททุกเท่านั้นเลยนะคะลูกค้านะคะออกได้ทุกอาชีพเลยไม่ว่าจะเป็นค้าขายพนักงานบริษัทนะคะบอกได้เลยว่าจัดยอดได้เต็มทุ่มๆเพียงแค่ลูกค้ามีเครดิตดีนะคะผ่อนดีผ่อนตรงมานะคะ สามารถออกคันนี้ได้ศูนย์บาทเลย ไม่ต้องใช้เงินสักบาทหนึ่งเลยนะคะ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดนุชมาได้นะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะเดี๋ยวเราไปดูค่ะในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะกับตัวรถคันนี้ว่าน่าใช้งานขนาดไหนนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ น้องนุชฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่และรถสวยๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะคันนี้ได้เป็นสีดำสวยๆสีเดิมจากโรงงานด้วยนะคะ ได้โฉมปี สองพันสิบสอง สิบสอง แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะคันนี้รถการันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอน การันตีโครงสร้างได้เลยนะคะอ่าด้านหน้าตัวรถค่ะได้เป็นกระจังหน้านะคะ สีโครเมียมนะคะ คล้ายๆปีกนกเนี่ยสวยๆเดิมๆไม่มีริ้วรอยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้า กันชนหน้าก็เช่นเดียวกันค่ะ กันชนเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยการชนมาแน่นอนด้านหน้าตัวรถนะคะ กันชนเดิมสวยๆนะไฟหน้านะคะ ไฟหน้า multi-reflector โคมไฟใส่กิ้งสภาพเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เดิมแท้จากโรงงานนะคะ รถสวยคัดเกรดทุกคันเลยนะใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดนุชมาได้ มีรถมือสองคัดเกรดสวยๆให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันเลยนะคะและวันนี้นะคะก็จับตัวนี้ขึ้นมารีวิวให้เห็นเลยสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถมือสองนะคะ ผ่อนเดือนละ สี่พัน นะ ต้องคันนี้เลยนะคะ โครงสร้างสวยๆ เรามาดูกันต่อเลยค่ะลูกค้าสำหรับในส่วนของตัวแม็กคันนี้ ได้เป็นแม็กเดิมนะคะ จากโรงงานแม็กขอบ สิบห้า นะคะ แม็กกระทะเดิม สิบห้า นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยางนะคะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยการแตกลายงานนะคะ ดอกยางสวยๆ สภาพเดิมนี่นะคะ สามารถวิ่งใช้งานได้ยาวๆ อีกหลายปีเลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักสวยๆ แบบนี้รอยเมคอาร์คให้เห็นด้านในนี่เลยนะคะ สวยๆ ด้านในตัวรถ บอกเลยนะคะว่ารถของเรานะคะ การันตีโครงสร้างทุกคันเลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ กระจกข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถสีดำนั่นเองนะคะ สำหรับกระจกนี้นะคะบอกเลยว่าไม่มีการเคยเปลี่ยนมาแน่นอนกระจกเดิมจากโรงงานนะคะแล้วก็มาพร้อมตัวไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยนะคะด้านข้างตรงนี้ให้ นี่สวยๆนะคะ กระจกหน้ารถคันนี้ก็ได้เป็นกระจกเดิมนะคะติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยกระจกเดิมโตโยต้าเลยนะคะนี่โตโยต้าเดิมนะคะไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าเคยเปลี่ยนมานะคะบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่ามากๆนะคะผ่อนเดือนละ สี่พัน ราคานะคะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าอยากซื้อสดมีบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ในส่วนของแวตเดี๋ยวเราคุยกันนะคุยกันเป็นเคส by เคสไปได้เลยนะคะ อ่ะเรามาดูกันต่อค่ะในส่วนของสีด้านข้างประตูเนี่ยสีเนียนกริบเดิมจากโรงงานเรียบเนียนนะคะไม่มีร่องรอยสะกิดหินใดๆเลยนะคะสวยๆกระจกรอบคันคันนี้นะคะได้เป็นกระจกเดิมจากโรงงานโตโยต้าทั้งสี่บานเลยนะคะติดตั้งมาจากโรงงานทั้งสี่บานไม่เคยมีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะนี่นะมีแบบนี้ทั้งสี่บานเลยนะค่อนข้างสวย นะนี่ด้านบนนะคะไม่มีริ้วรอยนะคะสภาพเดิมสวยๆเลยนะ อ่ะ เรามาดูกันต่อค่ะในภายในตัวรถคันนี้นะคะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะสวยๆนะคะไม่มีริ้วรอยเลยนะคะบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาดูค่ะในส่วนของ แผงประตูด้านข้างกันก่อนเลยแผงประตูนะคะจะได้เป็นพลาสติกสีดำนะคะไม่มีริ้วรอยนะคะการถลอกหรือว่าขีดขูดเลยนะคะในส่วนของโครงสร้างน็อตทุกตัวยังอยู่สภาพเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขนะคะรอยเม็ดอาร์ตด้านล่างมีให้เห็นกันชัดๆแบบนี้ นี่เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ในส่วนของน็อตยึดนะคะตัวฝาประตูเนี่ยนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลยนะคะลูกค้าอยู่สภาพเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะรอยน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะนะคะรอยประแจไขทั้งสิ้นนะคะเดิมๆสวยๆ คอนโซลหน้านะคะเป็นพลาสติกสีดำนะคะ ไม่มีริ้วรอยการถลอกเช่นเดียวกันนะคะและในส่วนของตัวเกะการใช้งานค่ะเปิดปิดใช้งานได้ปกติเลยนี่นะคะรถปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะได้มาพร้อมกล้องติดหน้ารถให้แล้วด้วย ลูกค้าเก่าติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะนี่บอกเลยซื้อรถ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าได้ของแถมกล้องหน้ารถไปอีกนะคะคุ้มเลยนะคะอ่ะเรามาดูกันต่อค่ะ ภายในตัวรถค่ะตกแต่งเป็นโทนสีดำได้มาเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานแบบนี้นะคะในส่วนของเบาะผ้านะคะยังตึงเป๊ะนะคะไม่มีการขีดขาดนะคะสภาพสวยๆเดิมๆนะนี่เลยนะคะคันนี้สามารถนั่งแบบสะดวกสบายได้นะคะขับขี่สะดวกสบายแล้วก็ด้านหลังตัวรถก็นั่งแบบ สะดวกสบายเช่นเดียวกันค่ะนี่นะคะกว้างขวาง นะอ่ะ แผ่นเพจนะคะยังอยู่สภาพเดิมสวยๆนะคะด้านข้างแผ่นเพจปี สองพันสิบสอง เนี่ยจดผลิตเลยนะคะยังอยู่สภาพเดิม ไม่มีร่องรอยการขีดขาดหรือว่าหลุดนะคะคันนี้เดิมนะในส่วนของตัวน็อตนะคะด้านในตัวนี้นะคะก็ยังอยู่สภาพเดิมเช่นเดียวกันนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลย นี่นะคะบอกเลยว่ารถของเราสวยทุกคัน อ่ะ เรามาดูค่ะในส่วนของด้านข้างนะคะ รอยเม็ดอาร์คทุกตัวเนี่ย ยังมีให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ นี่ว่ารถของเราไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะสำหรับนะคะรถที่ชนมานะคะจะไม่เห็นรอยเม็ดอาร์คแบบนี้ชัดๆแบบนี้นะคะนี่นะคะ แต่ของเรานี่มีให้เห็นทุกคันเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์คกลมกริบทุกตัวนะคะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะ ใครที่อยากมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ คันนี้มาดูรถจริงได้มาดูโครงสร้างได้เลย มาลองขับได้นะคะ อ่ะเรามาดูกันต่อค่ะในส่วนของเอ่อ แผงประตูด้านข้างกันต่อนะคะ ริ้วรอยจะไม่ค่อยมีนะคะ คันนี้สวยๆนะในส่วนของโครงสร้างน็อตนะคะ ทุกตัวนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขเลยนะเดิมๆและนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆเนี่ยยังอยู่สภาพเดิมหมดนะคะคันนี้อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะในส่วนของตัวน็อตยึดประตูกันบ้างนะคะน็อตทุกตัวยังอยู่สภาพเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะออกนะยังอยู่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนุชพาดูกันค่ะนี่นะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ทั้งสี่บานเนี่ยให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ นี่เม็ดอาร์ตกลม ชัดนะคะสำหรับของเรานี่ชัดเลยนะการันตีได้นะคะ ว่ารถของเราไม่มี พลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ อ่ะภายในตัวรถกว้างขวางอย่างที่นุชแจ้งเลยนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้านะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ ยังตึงเป๊ะและก็ไม่มีร่องรอยการถลอกขีดขาดเลยนะคะ ยังแบบใช้งานได้ยาวๆนะคะ นี่สวยๆ ใครที่สเปคนี้อยู่นะคะ สีดำผ่อนเดือนละ สี่พัน เนี่ยห้ามพลาดกับคันนี้เลยนะคะสวยๆ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ เรามาเริ่มที่กันต่อด้านหลังกันบ้างนะคะ ไฟท้ายเดิมนะไฟท้ายเดิมนะคะและกันชนด้านล่างติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อย มาพร้อมเซ็นเซอร์หลังให้ด้วย สอง จุดนะแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ รู้สึกว่าเจ้าของเดิมจะติดตั้งกล้องถอยมาให้ด้วยนะอ่ามีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะคันนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนท่านไหนที่อยากได้นะคะ ก็สามารถต่อเพิ่มได้เลยนะ นี่เลยสวยๆนะคะ สีเดิมนะคะจากโรงงานไฟท้ายด้านหลังไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวนุชเปิดให้ดูเลย นี่ อ่าในส่วนของตัว ด้านหลังนะคะ โครงสร้างนะคะ เปิดฝาขึ้นมา บอกเลยนะคะว่าโครงสร้างเนี่ยรอยน็อตทุกตัวยังอยู่สภาพเดิม ไม่มีร่องรอยการแกะไขนะคะ รอยกลมๆยังอยู่เดิมนะรอยซิลิโคนนะคะ นุชใช้เล็บจิบเนี่ยยังให้เห็นเลยนะคะเนี่ยไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่าเล็บจิกเนี่ยคือเห็นชัดเลยนะคะว่าเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนมาแน่นอนด้านหลังสภาพเดิมเลยนะคะ นี่นะคะ โครงสร้างรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีให้เห็นกันชัดๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมถาดรองด้านหลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ และเดี๋ยวหนูจะพาไปดูค่ะในส่วนของด้านล่างกันต่อ อ่ะ ยางอะไหล่ค่ะ เครื่องมือแม่แรงคันนี้ครบหมดเลย ด้านล่างไม่มีร่องรอยการเคยติดแก๊สมาแน่นอนนะเป็นรถน้ำมันเดิมจากโรงงานนะคะ นี่เลยสวยๆ อ่า ใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามน้องนุชมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง แวะมาดูรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะคะ บอกเลยว่าของเราเปิดทำการทุกวันมาลองรถได้นะคะอ่ะคันนี้ก็เป็นตัว J ปี สองพันสิบสอง นะคะ สวยๆอ่ะเรามาดูกันต่อค่ะในส่วนของ ด้านข้างประตูนะคะ ก็ไม่มีริ้วรอยเช่นเดียวกันนะคะ สวยๆเลยแผงประตูนะคะ แล้วก็โครงสร้างน็อตทุกตัวเนี่ยยังอยู่สภาพเดิมหมดเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะออกนะคะสวยๆเลยนะ อ่ะ มาดูกันค่ะในส่วนของตัวรอยเม็ดอาร์คนะคะ มีให้เห็นกันชัดๆเลยเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะคะนี่ถ้ารถชนมาจะไม่เห็นรอยเม็ดอาร์คชัดขนาดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคันไหนนะคะที่มีนะคะไม่มีรอยเม็ดอาร์คอย่างนี้ก็สันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนั้นอาจจะชนมานะคะ แต่ของเราคือเห็นเม็ดอาร์คหมดทุกคันนะคะสวยๆนะคะนี่ อ่ะเราไปดูกันต่อเลยนะคะสำหรับในสีของด้านข้างตัวนี้นะคะ ก็เป็นสีเนียนกริบเลย ไม่มีร่องรอยการเอ่อสะกิดหินหรือว่าขีดขูดเลย สวยๆนะคะ สีเดิม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูค่ะภายในรถกันต่อ นะคะ เรามาดูแผงประตูด้านคนขับกันบ้างนะก็ไม่มีริ้วรอยเช่นเดียวกันค่ะ สภาพสวยเลยนะคะมาพร้อมที่เปิดปิดกระจกออโต้ central lock ให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวนุชพามาดูโครงสร้างกันเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตหรือว่ารอยน็อตต่างๆเนี่ยยังอยู่สภาพเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะคันนี้อ่ะ เดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวด้านหน้ารถกันนะคะ เดี๋ยว เรามาต่อกันในส่วนภายในตัวรถค่ะ เดี๋ยวนุชพามาดูเลยนะคะพวงมาลัยสามก้านนะคะ สภาพไม่มีริ้วรอยการถลอกนะคะ สภาพสวยๆเดิมนะคะ และนะคะในส่วนของคอนโซลนะคะ ด้านหน้ารถเนี่ยก็ไม่มีริ้วรอยเช่นเดียวกันนะคะ ค่อนข้างเรียบเนียนนะคะ มาในส่วนของตัวนะคะ ไมล์ที่เห็นนะคะ หนึ่งแสนนะคะ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโล คันนี้ได้ไมล์เดิมไมล์แท้จากโรงงานเลยนะคะ ปี สองพันสิบสอง ไมล์แสนสี่กับอีก สี่พัน เนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะคะกำลังพอดีมากๆเลยนะลูกค้าซื้อไปเนี่ยคันนี้สามารถวิ่งใช้งานได้อีกยาวไกลนะบอกเลยว่าคุ้มผ่อนเดือนละเพียงแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นนะผ่อนได้ผ่อนได้สูงสุดเลยนะคะ ลูกค้า แปดสิบสี่ งวดเลยนะ บอกได้เลยว่าสบายๆมากนะคะอ่ะลูกเล่นเครื่องเสียงคันนี้นะคะ ได้เป็นเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ได้ไปปุ่มกดใช้งานได้นะคะ ต่อ เอ็ม พี สาม ได้นะคะ ซี ดี ได้นะคะสำหรับตัวนี้ใช้ได้ใช้งานได้นะคะ ปุ่มกดใช้งานได้ปกติหมดเลยแอร์ระบบปรับมือนะคะ ปรับได้สี่ระเอ่อปรับได้สี่ระดับเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำมากนะคะคันนี้ขนาดนุชเปิดแบบเบอร์หนึ่งนะคะ บอกเลยว่าเย็นภายในรถนี่เย็นมากนะคะ ตัวเกียร์นะคะ หุ้มด้วยหนังนะคะ ไม่มีริ้วรอยการถลอกค่ะ สภาพเดิมนะคะ มาพร้อมเกียร์ออโต้นี่นะคะ ใช้งานได้ปกติ นะคะ แล้วก็คอนโซลกลางก็จะมีเบรกมือนะคะ สภาพเดิมสวยๆให้เช่นเดียวกัน ภายในตัวรถดูสะอาดสะอ้านน่าใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้โดยรวมแล้วนุชให้เต็มร้อยเลยนะเต็มร้อยจริงๆ คันนี้สวยน่าใช้งานนะคะ อย่างที่นุชแจ้งเลยคันนี้เจ้าของเดิมติดกล้องหน้ามาให้ด้วยนะคะ ได้กล้องหน้าด้วยนะ และมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ อาจจะต้องต่อสาย แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเดี๋ยวต่อสายกล้องหลังให้นะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะคะ สวยและน่าใช้งานมากออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะ เดี๋ยวเราค่ะไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างสำหรับคันนี้นะคะว่ารถเนี่ยที่ใช้มาแล้วประมาณ สิบ กว่าปีนะสิบ กว่าปีเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวนุชพาไปดูกันเลยนะคะสำหรับในส่วนของรายละเอียดรอบคันก็จะประมาณนี้นะคะของ Toyota คันนี้นะคะเป็น Vios นะคะใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะคันนี้เลยแนะนำเป็นสีดำสวยๆสเปค ถ้าใครที่ถูกสเปคคันนี้แล้วนะคะ แนะนำให้รีบโทรมาหานุชด่วนเลยนะมีของแถมและมีโปรเด็ดรออยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะในส่วนห้องเครื่องกันเลย เรามาดูกันต่อค่ะในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นห้องเครื่องเดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ เครื่องไม่เคยยำเครื่องมาแน่นอน สภาพเครื่องคือเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ รอยเม็ดอาร์ตรอยน็อตทุกตัวยังอยู่สภาพเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลย ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ ตัวน็อตเนี่ยยังอยู่สภาพเดิมๆให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะว่าของเรานะคะรถของเราคัดเกรดคุณภาพทุกคันนะคะคานหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการชนมาแน่นอน คานหน้าเดิมจากโรงงานรอยน็อตทุกตัวยังอยู่สภาพเดิมนะเม็ดอาร์ตทุกตัวรอยน็อตทุกตัวยังอยู่สภาพเดิมทั้งหมดเลย ฝากระโปรงเดิมนะคะจากโรงงานนะคะรอยกลมๆรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ นี่ยังมีให้เห็นกันชัดๆกันไปเลยสติกเกอร์นะมอกติดตั้งเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่เช่นเดียวกันนี่นะคะ บอกเลยว่ารถของเราสวยจริงไม่จกตาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกลับสีนะคะเล่มไม่ชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะใครที่กำลังมองหารถมือสองสวยๆไว้ใช้งานนะคะต้องที่เพจยนต์ติดต่อนุชมาได้เลยตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้ช่องด้วยเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรถเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ